สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Last Epoch เพิ่งเปิดซีซั่นไปเมื่อวาน มีแฟนรายการถามมา ก็เลยทำคลิปแนะนำการเล่นคลาส Acolyte ตอนต้นเกม เพื่อจะไปเปลี่ยนคลาสเป็น Necromancer นะ อันที่จริงผมควรทำคลิปรีวิวก่อนใช่ไหมแต่คิดว่าตอนนี้คงมีคนเริ่มเล่นไปเยอะแล้ว ก็เลยทำคลิปแนะนำการเล่นก่อนละกัน เพราะว่าเกมนี้อัพสกิลได้หลากหลายจริงๆครับ ที่เห็นตอนนี้คือตัว Necromancer เลเวล 63 ที่ผมเล่นไว้ก่อนเปิดซีซั่นนะ แต่ว่าตอนนี้ระบบล่มไม่สามารถเข้าไปดูผังสกิลได้ ก็เลยขอแนะนำการเล่นช่วงต้นเกมให้ดูก่อนละกันครับ ในช่วงต้นเกม summon ของเรายังตีไม่แรง ผมจะใช้สกิล Hungering Soul เป็นท่าโจมตีหลัก ท่านี้จะยิงวิญญาณออกมาเยอะๆ จะพุ่งเข้าไปหาศัตรูเอง ใช้โจมตีศัตรูที่มาเป็นฝูงก็ได้ หรือถ้าตอนสู้กับบอส วิญญาณทั้งหมดจะพุ่งเข้าไปใส่บอสทำ damage ได้เยอะมาก เป็นสกิลที่ใช้สะดวกมากเลย สกิลที่ 2 คือ Rip Blood ใช้ดูดเลือดศัตรูมาฟื้น HP และเติม mana ให้เรา เป็นสกิลต้นเกมที่สารพัดประโยชน์มากครับ เดี๋ยวพอเลเวลสูงๆ ท่านี้จะกลายเป็นการโจมตีหมู่ และก็ buff summon ของเราให้โจมตีแรงขึ้นได้ด้วย สกิลที่ 3 คือ Bone Curse ใช้สาปศัตรูเป็นกลุ่ม ศัตรูจะบาดเจ็บแรงขึ้น ใช้เวลาเจอตัวโหดๆครับ ส่วนสกิลที่ 4 คือ Transplant ท่านี้เราจะลอกคราบตัวเองแล้วพุ่งออกไป cooldown แค่ 5 วินาที ใช้หนีเอาตัวรอดได้เรื่อยๆ และเดี๋ยวพอเราเลเวลสูง จะสามารถอัพความสามารถเพิ่ม ให้พุ่งชนศัตรูทั้งฝูงตุยเย่ได้เลย และสกิลสุดท้าย Summon Skeleton ในช่วงต้นเกมเราจะใช้น้องๆเป็นตัวแทงไปก่อนนะครับ Summon ทั้ง 3 ตัวนี้จะช่วย buff เพิ่ม damage ให้สกิล Hungering Soul ได้ด้วย ในส่วนของการอัพ Passive เริ่มต้นมาเราอัพตัวนี้ Blood Aura อัพไป 5 แต้มเลย เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม damage ของ minion ของเราด้วย พอครบ 5 แต้มก็จะปลดล็อกสกิล Hungering Souls จากนั้นเราก็มาอัพต่ออีก 3 แต้มให้ครบ 8 ก็จะเพิ่ม damage ทั้งตัวเราแล้วก็น้อง minion 48% จากนั้นก็มาอัพตัวนี้ Forbidden Knowledge เพิ่มค่า Intelligence 8 แต้ม แล้วก็เพิ่มการต้านทานธาตุ Necrotic 40% ส่วนอีก 4 แต้ม เอามาอัพ Dark Rituals จะทำให้ minion ของเราโจมตีเร็วขึ้น 16% เท่านี้ก็จะครบ 20 แต้ม ในส่วนของสกิลก็ Specialization ช่องแรกเราใส่สกิล Rip Blood อัพแต้มแรกมาที่ Hemomancer ทำให้ท่า Rip Blood โจมตีเร็วขึ้น แล้วก็อัพมาที่ตรงนี้ Quenching เพิ่มการฟื้น HP เพื่ออัพ 2 แต้มนะ เพื่อเป็นทางผ่านมาอัพตัวนี้ Mana Feast ทุกครั้งที่เราดูดเลือดได้ เราจะได้ mana 9 แต้ม แล้วก็ Specialization ช่องที่ 2 ถ้าจำไม่ผิดได้ตอนเลเวล 10 มั้ง อันนี้ก็ใส่สกิล Hungering Soul เริ่มต้นให้มาอัพตัวนี้ Forbidden Pact ทำให้สกิลโจมตีแรงขึ้น ตามจำนวน mana ที่เรามีหารด้วย 20 mana ผมมีตอนนี้ 86 แต้ม สกิลก็จะแรงขึ้นมา 4 ขั้น อัพแค่ 1 ก็พอ เป็นทางผ่านมาเอาตัวนี้ Graveborn ถ้าหากเรามี minion อย่างน้อย 1 ตัว สกิลนี้จะโจมตีแรงขึ้น 15% เป็นทางผ่านมาเอาตัวนี้ Unholy Trinity ถ้าเรามี minion 3 ตัวพอดีเป๊ะ สกิลจะโจมตีแรงขึ้น 50% เมื่ออัพครบ 3 แต้ม สกิลก็จะแรงขึ้น 150% เราก็ต้องคอยเติมน้อง minion ของเราให้ครบ 3 ตัวตลอดเวลา แล้วก็ถ้ายังมีแต้มเหลือก็จะมาอัพตรงนี้ Soul Swarm เพิ่มจำนวนวิญญาณที่เราปล่อยออกมาอีก 2 ตัว แต่ว่าก็จะใช้ mana เพิ่มขึ้น 2 แต้ม ก็อัพประมาณนี้เราจะเลเวลราวๆ 16 ทำ quest ก็จะมาคุยกับคุณลุงคนนี้ Elder Gasper แล้วเขาก็จะพูดเยอะๆ แล้วก็ให้เราตอบ yes แล้วก็ choose mastery เอาละครับ ได้เวลาตัดสินใจแล้ว เกมนี้เราถอนแต้มสกิลได้ก็จริง แต่ว่าเราเปลี่ยนคลาสไม่ได้แล้วนะ เปลี่ยนครั้งเดียว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย ก็จะมี 3 อันให้เลือกคือ Necromancer คลาสนี้จะเน้นการ summon ลูกน้องออกมาเยอะๆ มีท่าประจำตัวคือ Summon Wraith เรียกยมทูตออกมาช่วยโจมตี คลาสที่ 2 คือ Lich อันนี้เราจะแปลงร่างตัวเองเป็นยมทูต โจมตีระยะประชิดแล้วก็ดูดเลือดศัตรูไปพร้อมๆกัน มีท่าประจำตัวก็คือ Reaper Form แปลงร่างเป็นยมทูต ส่วนคลาสที่ 3 ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน patch นี้คือ Warlock คลาสนี้จะเน้นการใช้คำสาปแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติ ซึ่งเขาจะโจมตีแรงขึ้นตามจำนวนคำสาปที่ศัตรูโดน มีท่าประจำตัวคือ Chthonic Fissure สร้างปากทางเข้านรก แล้วปลดปล่อยวิญญาณออกมาโจมตีศัตรู เป็นคลาสที่เล่นยากพอสมควร ก็อันนี้เราจะเป็น Necromancer เราก็กด Choose Mastery เขาจะถามอีกทีหนึ่งว่าเปลี่ยนใจไหม เปลี่ยนกลับไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ Confirm ชวบ มาแล้วครับ ได้เป็น Necromancer แล้ว แล้วก็จะ ปลดล็อก Passive ตัวใหม่ ไม่ใช่สิ เปิดผิดหน้า <laughs> อันนี้ ตอนนี้เราก็จะ ได้ Passive ของ Necromancer มาแล้วนะครับ พร้อมกับท่าประจำตัวก็คือ Summon Wraith แล้วก็จะมี Passive ให้อัพเยอะเลย เอาไว้เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้เรามาดูตัวสกิลของเรากันก่อน Summon Wraith อันนี้ก็จะ ตัว ยมทูตที่เราเรียกออกมาจะโจมตีระยะประชิด โจมตีแรงมากๆ แต่ว่าเขาจะค่อยๆหมดอายุไขไปอย่างรวดเร็วภายใน 6 วินาที คลิปนี้คงประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำการเล่นในช่วงกลางเกมแล้วก็การเข้า dungeon ไปฟาร์มไอเทมต่างๆ ซึ่งระบบในเกมนี้เยี่ยมมากๆเลยเล่นสนุกมากครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ